สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นการถักไหมพรมค่ะ ใช้เป็นที่รองจานหรือรองแก้วก็ได้นะคะ คล้องไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ทำไหมสองเส้นให้อยู่ข้างบน เราจะถักทับไหมสองเส้นค่ะ แถวที่หนึ่ง โซ่สามค่ะ ถัดไปค่ะ ทำพอหนึ่งคอค่ะ ลงในวงกลมทั้งหมด 13 ครั้ง รวมกับหลักโซ่เป็น 14 ค่ะ ดึงไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สามค่ะ เลื่อนห่วงออกมา แถวที่สอง โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกัน ถัดไปค่ะ ทำพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ ทำพอหนึ่งคอค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ในหลักเดียวกันค่ะ ถักพอหนึ่งคอค่ะ สองครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ลงทุกหลักค่ะ โดยรอบจะได้ทั้งหมด 28 หลัก แทงหัวเข็มค่ะ ในโซ่ที่สาม เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะ เราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ เปลี่ยนสีตามชอบค่ะ ตัดไหมออก ค่ะ ถักไหมให้เป็นห่วงก่อนนะคะ เหมือนเราถักโซ่ค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ในโซ่เลยนะคะ เกี่ยวไหมออกมาค่ะ ค่ะ ไหมเส้นนี้ เราจับพาดมาด้านนี้ค่ะ แถวที่สาม ถักโซ่สาม ทำพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้ง ลงบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะ ถักทับเส้นนี้ไปด้วยนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้ง ถัดไปถักพอหนึ่งคอค่ะ 2ครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ ถักอีก1ครั้งนะคะ สลับกับถักพอ1คอค่ะ1ครั้ง ถักพอ1คอค่ะ2ครั้ง บนหลักเดียวกันค่ะ ถักโดยรอบนะคะ จะได้ทั้งหมด42หลักค่ะ จบแถวด้วยพอ1คอค่ะ1ครั้ง แทงหัวเข็มค่ะในโซ่ที่3แถวที่4ถักโซ่3ทำพอ1คอค่ะอีก1ครั้งค่ะในหลักเดียวกันค่ะ หลักที่เป็นโซ่นะคะ ถักพอ1คอค่ะ1ครั้ง หลักถัดไปถักพอ1คออีก1ครั้งค่ะ หลักถัดไปถักพอ1คอค่ะ2ครั้ง บนหลักเดียวกันค่ะ ถักพอ1คอค่ะ1ครั้งบนหลักถัดไป ถักพอ1คออีก1ครั้งค่ะบนหลักถัดไป สลับแบบนี้นะคะ โดยรอบค่ะจะได้ทั้งหมด56หลัก จบด้วยพอ1คอค่ะ1ครั้งบนหลักถัดไปค่ะ พอ1คออีก1ครั้งค่ะบนหลักถัดไปค่ะ นับโซ่ขึ้นไป3ค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะ เลื่อนห่วงออกมา การเปลี่ยนสีไหมค่ะทำห่วงเหมือนการถักโซ่นะคะ แทงหัวเข็มลงในหลักโซ่ค่ะเกี่ยวไหมออกมา เอาไหมสีเขียวนะคะมาอยู่ด้านนี้ค่ะ แถวที่5ถักโซ่3ถักพอ1คอค่ะทับ2เส้นนี้ด้วยนะคะพอ1คอบนหลักถัดไปค่ะ1ครั้ง ถักพอ1คอค่ะบนหลักถัดไปอีก1ครั้งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ 2 ครั้ง บนหลักเดียวกันค่ะ ถักพอหนึ่งคอค่ะ 1 หลัก ถักพอหนึ่งคออีก1หลักค่ะ บนหลักถัดไป ถักพอหนึ่งคออีก1หลักค่ะ ค่ะเป็น3หลักค่ะ ถัดไปทำพอหนึ่งคอค่ะ 2 ครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ ถักแบบนี้นะคะโดยรอบจะได้ทั้งหมด70หลักค่ะ แถวที่5จบแถวด้วยพอหนึ่งคอ2ครั้งบนหลักเดียวกัน แถวที่6โซ่3ทำพอหนึ่งคออีก1หลักค่ะบนหลักเดียวกันค่ะคือหลักที่เป็นโซ่3พอหนึ่งคอค่ะ ลง1หลัก ถัดไปถักพอหนึ่งคอค่ะอีก3หลัก ถักพอหนึ่งคอ2ครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ ถัดไปค่ะถักพอหนึ่งคอค่ะ4ครั้งค่ะ4หลัก สลับแบบนี้นะคะ โดยรอบจะได้ทั้งหมด84หลักค่ะ แถวที่6จบด้วยพอหนึ่งคอค่ะลงบน4หลัก แถวที่7ถักโซ่7ทำพอหนึ่งคอค่ะตรงนี้เว้นไป2หลัก ทำบนหลักถัดไปค่ะ1ครั้งถัดไปโซ่4เว้นไป2หลักค่ะทำพอหนึ่งคอค่ะ อีก1ครั้ง ถักโซ่4เว้นไป2หลักค่ะ ทำพอ1คอ ทั้งหมดจะได้28ช่องค่ะ นับโซ่ขึ้นมาแทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วงจบแถวค่ะแถวที่8โซ่5หมุนงานไปด้านหลังค่ะ แทงหัวเข็มบนหลักพอ1คอ ทำควักธรรมดาค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป3หมุนงานกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ทำพอ1คอค่ะ ในโซ่5นี้นะคะ ทั้งหมด10ครั้งค่ะ ทำพอ1คอค่ะ ตรงโซ่3ค่ะข้างล่างนะคะ อีก5ครั้งค่ะ จะได้งานแบบนี้นะคะ ถัดไปค่ะ ค่ะตรงนี้โซ่4นะคะหลักพอ1คอค่ะ แทงหัวเข็มค่ะลงไปนะคะ ทำควักธรรมดา1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่ขึ้นไปค่ะ5โซ่ หมุนงานมาด้านหลังค่ะ ตรงนี้คือโซ่4แทงหัวเข็มลงไปค่ะ เกี่ยวไหมออกมาทำควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป3หมุนงานมาด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้โซ่5ถักพอ1คอค่ะลงไป10ครั้งนะคะ รวมกับหลักโซ่เป็น11ค่ะ พอหนึ่งคอข้างล่างค่ะ ถัดจากตรงนี้นะคะ ตรงโซ่สาม ถักพอหนึ่งคอค่ะ 5 ครั้งเท่ากันค่ะ งานออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้โซ่สี่พอหนึ่งคอหลักถัดไปค่ะ แทงหัวเข็มทำควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ถักกลีบแบบนี้นะคะ โดยรอบเลยค่ะ ด้านนี้คือด้านหน้าของงานค่ะ ค่ะ จะมีช่องว่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นโซ่สี่ แทงหัวเข็มค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา เลื่อนห่วงค่ะ เกี่ยวไหมไว้ด้านหลังของงานค่ะ หลังจากเสร็จงานหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้นะคะ ค่ะ ทำห่วงก่อนนะคะ เหมือนการถักโซ่ค่ะ ด้านหน้าของงานอยู่แบบนี้นะคะ เราจะถักด้านหลังของงานค่ะ ตรงที่เป็นโซ่สี่ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ถักควักธรรมดาก่อนนะคะ หนึ่งครั้ง ถักโซ่หนึ่ง ถักทับเส้นสีเขียวไปด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ถักครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้ง ถัดไป ถักพอหนึ่งคอค่ะ สามครั้ง ค่ะ ด้านข้างถักครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ระหว่างหลักนะคะ จะมีโซ่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ โซ่สี่ ถัดไปค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ลงบนโซ่สี่ค่ะ หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง ดอกถักเหมือนกันค่ะ ดอกที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะคะ ในคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ